นึกภาพคนอยู่บนตู้อะแล้วเคาะตู้อะ ก็เลยเดินเข้าเดินไปเปิดตู้แล้วก็จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเห็นผู้หญิงครึ่งตัวที่ผ่าครึ่งตัวคือครึ่งตัวของผมมันไม่ได้ครึ่งตัวบนล่างอะแต่มันคือครึ่งตัวซ้ายขวา
โอ้โห สวัสดีคุณทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak โอ้โหนี่เป็นรายการแรกของปีเลยนะที่อัดในห้องใหม่แบบนี้นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ สิบสามนาฬิกาตรงแบบนี้กับเล่าเรื่องผีที่ใครหลายๆคนถามหาเลยครับผม intro มา ต้องขอบอกเลยว่าหลายๆคนถามหารายการนี้มากเพราะว่าสาม week ล่าสุดในช่วงสิ้นปีเนี่ยคือไม่ได้มีรายการที่ on air มาเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำการอัดไว้นะครับแล้วก็มีปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็มีเรื่องของการย้ายข้าวของออกจากคอนโดจึงต้องย้ายของเข้ามาอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นมันเลยติดปัญหาหลายอย่างมากผมเลยแบบไม่ได้หาคนที่จะอัดไว้เพราะฉะนั้นวันนี้เราว่างแล้วเราพร้อมแล้วเราก็เลยกลับมาจัดกันให้เลยครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมที่เขาเนี่ยจะเอาเรื่องราวความน่ากลัวมาแชร์ให้เราฟังกันจะเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะทีมงานผมเนี่ยเป็นคนคัดมานะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในคลิปจะเป็นยังไงนะครับ ที่มาที่ใหม่มึงยังมาอีกเหรอตัวเรียกเงินเรียกทองนะคุณผู้ชมลองเอามันออกไปสัก อี พี ไหมเผื่อจะล้านวิวนี่ถ้าเกิดสมมติมึงเอาออกเนี่ยแบบไม่โผล่มาสัก อี พี นึงแล้วล้านวิวแตกเนี่ยกูขายมึงทิ้งเลยนะลองดูไหม เออ โอเค กางเกงน่าเกลียดมากบ็อกเซอร์สีแดงแจ๋เลยเอาเป็นว่าเพื่อการรอช้าเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าชื่อไมกี้ครับ
ชื่อน้องไมกี้น้องไมกี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบแปดครับผม้
โอ สิบแปดน้องไมกี้รู้ไหมครับว่าน้องเป็นคนแรกของปีที่เราเนี่ยอัดรายการในแบบหลังปีใหม่แล้วก็อยู่ในพื้นที่ห้องอัดใหม่เลยเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
โอ้โหนี่เราเปิดซิงครั้งแรกเราต้องเล่าให้ดีๆเลยนะทีมงานเนี่ยเขาติดดาวให้เรามาด้วยนะว่าแบบเออเล่าดีงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูดีกว่าถามน้องไมกี้ดีกว่าว่าวันนี้น้องไมกี้เตรียมเรื่องราวมาทั้งหมดกี่เรื่องฮะ
อ่าเตรียมเป็นสองเรื่องใหญ่ๆครับผม
สองเรื่องใหญ่ๆเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองหมดเลยหรือเปล่า
อ่าเรื่องแรกเกิดกับตัวเองครับ
อ้าวแล้วอีกเรื่องนึงไง
เรื่องที่สองเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวครับ
โอ้ น่าสนใจน่าสนใจอ่ะมาเอาเป็นว่าไล่จากเรื่องแรกไปเลยดีกว่าเรื่องแรกมีชื่อว่าอะไรครับ
อ่าการเจอผีของคนไม่กลัวผีครับ
ว่ามาเลยครับ
ก็คือย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วประมาณต้นปีใช่ไหมครับเอ่อผมกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ที่ห้องแล้วอยู่ดีๆคุณแม่ก็เดินเข้ามาบอกว่าพ่อติดโควิดนะเดี๋ยวผมอะลองกักตัวที่ห้องนอนไว้ก่อนสุดท้ายผ่านไปอีกสองวันทำให้ผมรู้ว่าสุดท้ายผมก็ติดครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วคุณแม่ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวลองไปกักตัวคุณพ่อไหมที่คอนโดแต่ส่วนตัวผมอะที่ต้องทำหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเป็นอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณพ่อค่อนข้างมีอาการหนักก็เลยตัดสินใจว่าจะกักตัวแยกกันแม่ก็เลยโทรไปถามน้าว่าแบบมีที่พักหรือที่กักตัวไหมน้าก็บอกเออเนี่ยพอดีเลยเพิ่งซื้ออพาร์ตเมนต์แถบแถบปริมณฑลนะครับ
อืม อืม อืม
ออกออกกรุงเทพนิดหน่อย เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆซื้อมากะจะปล่อยเช่าแต่ว่าเดี๋ยวให้ผมไปอยู่ก่อนก็ได้ส่วนตัวผมก็โอเคต่อให้มันจะเก่าหรือมันจะใหม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนกลัวอะไรอยู่แล้ว
ครับ คือคือเดี๋ยวก่อนถามก่อนแสดงว่าเราพูดมาอย่างเงี้ยคือเราไม่กลัวผีถูกไหม
ไม่กลัวครับ
เชื่อเรื่องผีไหมเนี่ย
ถามว่าเชื่อไหมมันอยู่ระหว่างเชื่อกับไม่เชื่อมากกว่าครับ
เราก็คิดว่ามันมีจริงแต่เรายังไม่เคยเห็นก็เลยอยู่อยู่ระหว่างเส้นกลางตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าอ่ะเข้าใจได้อ่ะต่อเลยครับ
ซึ่งขออธิบายอพาร์ตเมนต์อ่าลักษณะของห้องก่อนนะครับตอนที่ผมเข้าไปอ่ะมันคล้ายๆกับห้องโรงแรมนิดหน่อยก็คือมีโถงเล็กๆอ่าเป็นเปิดประตูเข้าไปจะเป็นทางเดินเล็กๆที่มีตู้ built-in อยู่ทางซ้ายมือ
อ่าฮะ
ซึ่ง space ของตู้อ่ะ space ของหัวตู้กับกำแพงอ่ะมันจะมี space ระหว่างกันอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรส่วนด้านขวาก็จะเป็นห้องน้ำแล้วพอตรงไปเรื่อยๆจะเป็นโต๊ะกับเตียงซึ่งตัวโต๊ะอ่ะจะอยู่ฝั่งเดียวกับตู้แล้วก็ติดเข้ากับกำแพง
อืม
เอ่อวันแรกผมก็นอนไปเก็บของอืมไม่ได้คิดอะไรมากก็ดูสภาพอพาร์ตเมนต์ก็มันไม่ได้เก่าขนาดนั้นแค่ด้านนอกมาดูโทรมนิดหน่อยวันแรกไม่เกิดเหตุอะไรขึ้นจนมาวันที่สองระหว่างที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่ช่วงนั้นน่าจะเป็นเวลาประมาณตีสองค่อนข้างไปทางตีสามผมก็กำลัง call เกมกับเพื่อนอยู่กำลังเล่นเกมในคอมซึ่งตัวผมอะนั่งที่โต๊ะแล้วหันหน้าเข้ากำแพงซึ่งหันหน้าไปทางเดียวกับตู้ทีนี้ผมก็กำลังเล่นเกมอยู่แต่หูซ้ายของผมอะผมได้ยินเสียงดังตึก มันเสียงอะไรสักอย่างที่กระทบกันอ่ะผมก็หันไปดูปรากฏว่าตรงตู้อะครับที่ผมบอกมันมี space ระหว่างหัวตู้กับเอ่อเพดานใช่ไหมครับ
อืม
ผมเห็นว่ามันมีมือห้อยออกมา
เฮ้ย
ห้อยลงมาจากตู้อะครับอ่าลักษณะเป็นมือค่อนข้างที่จะผอมเหมือนดูได้ว่าเป็นผู้หญิงนะครับ
เฮ้ย
เล็บดำ
เอออุ้ยเล็บดำด้วยจำได้ด้วยเหรอ
เล็บดำ ขาวซีด เล็บดำด้วยครับจำได้เลยครับ
อุ้ยเออเออเออ
สิ่งแรกที่ผมกลัวผมไม่กลัวผีผมเป็นคนไม่กลัวผีมากผมกลัวคนครับถ้าสมมติมันมีคนอยู่ห้องข้างๆแล้วเจาะเจาะกำแพงมาแล้วมาปล้นผมอ่ะนะคือผมกลัวผมก็เลยลองเดินไปแล้วจับจับแขนนั่นนะครับ
อืม จับเลยอะนะ
ปรากฏว่ามันจับได้ครับ
เฮีย
จับแล้วมันเย็นความรู้สึกคือมันเย็นมากครับ
ไอ้เหี้ย
และและแขนและแขนมันฟึบเข้าไปในตู้
เฮ้ยใจมึงทำด้วยอะไรวะ
และสิ่งที่ผมทำอะครับพี่คือผมหยิบเก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่อะแล้วปีนขึ้นไปดูบนหัวตู้
โอ้โห
ปรากฏว่าเห็นเป็นแบบผู้หญิงอะที่มีแค่แบบครึ่งตัวผ่าครึ่งตัวแล้วแบบนอนอยู่อะนอนตะแคงแล้วหันหน้ามามองผมอยู่
โอ้ ไอสัตว์เอ้ยเออเออ
ผมก็แบบเชี่ยอะไรเนี่ยก็ก็สะดุ้งแล้วก็แบบลงมาจากตู้อะแล้วแบบขึ้นไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งอะปรากฏว่ารอบนี้มันไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ในใจก็คิดว่าแบบไอ้เหี้ยหลอนหรือเปล่าวะพิษโควิดทำพิษหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า
มึง มึงจับเลยเหรอ
จับจับได้เลยครับจำจำความรู้สึกที่จับได้เลยคืนนั้นผมก็แบบไม่มีอะไรเจอแค่นั้นแหละครับอันนั้นแหละอันนั้นคือคืนที่สองที่ผมเจอ
มึง แล้วก็ ยังมีต่อไหมเนี่ย
ยังมีต่อครับ
ว้ายยังมีดักกว่านี้อีกเหรอ
เออมันเป็นคืนที่สามที่ผมเจอครับ
เออว่ามาว่ามาเลย
เอ่อคืนที่สามผมก็เล่นเกมเหมือนเดิมผมผมก็ไม่กลัวผมแค่แบบคิดว่าเอ้ยผมหลอนไปเองหรือเปล่าหรืออะไรครั้งเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงตึกแล้วอะพี่เอฟลองนึกภาพคนอยู่ในตู้อะแล้วเคาะตู้อะ ปึกอะผมก็แบบเอ้ยอะไรอยู่ในตู้วะก็เลยเดินเข้าเดินไปเปิดตู้เลยครับแล้วสิ่งที่ผมเห็นน่ะพี่เอฟจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเห็นผู้หญิงครึ่งตัวที่ผ่าครึ่งตัวคือครึ่งตัวของผมมันไม่ได้ครึ่งตัวบนล่างอะแต่มันคือครึ่งตัวซ้ายขวา
โอ้โห
ผมเห็นแบบอีกครึ่งตัวอีกครึ่งตัวของเขาอะเคาะตู้อยู่อะ แล้วแบบพอตู้เปิดอะเขาก็หันมามองหน้าผมแล้วก็ยิ้มให้
ไอ้เหี้ย
ผมก็เลยแบบตกใจปิดตู้แล้วก็เปิดอีกทีมันก็ไม่มีอะไรอยู่ในตู้แล้ว
อุ้ยผมพูดไม่ออกเลยว่ะ
ซึ่งแบบ นั่นคือเรื่องที่ผมเจอมันก็แค่สองคืนนะครับคืนที่สองกับคืนที่สามมันก็ยังทำให้ผมไม่เชื่อว่าผมตาฝาดไปหรือเปล่าหรือว่าแบบคิดมากไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยครับ
มึงไม่ได้ฝันใช่ไหมนี่คือเรื่องจริงถูกป่ะ
นั่นแหละ มันคือเรื่องจริงครับเพราะว่าผมบอกเพื่อนว่าแบบเออแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูมากูได้ยินเสียงแปลกๆว่ะ
เฮ้ย
อืมทีนี้ผมก็เลยลองไปถามน้าว่าแบบมันมีอะไรหรือเปล่าน้าบอกอ้ามันก็ไม่มีอะไรนะถ้าถามจากแบบเจ้าของห้องหรือเจ้าของอะไรแบบเนี้ยแต่ที่นาซื้อมาเพราะว่ามันปล่อยถูกมาก
อ๋อ อ๋อ
แบบ โอ้ไม่
อ่าของถูกนี่ใจไม่ดีสักอย่างเลยอ่ะ
หมื่น อ่าใช่ครับนั่นก็คือเรื่องแรกที่ผมเจอครับ
ไอ้เหี้ยอันอันเนี้ยผมอะอัดรายการเล่าเรื่องผีมาเยอะมากผมจะมีอาการอย่างเงี้ยแค่ถ้าผมจำไม่ผิดอะแค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นนี่เป็นครั้งที่สามที่ผมแบบช็อตแบบช็อตไปเลยอะเพราะคือกูไม่ได้ช็อตว่ามันแบบสิ่งที่มึงเห็นนะโอเคมันน่ากลัวเว้ยแต่กูช็อตกับสิ่งที่มึงทำมากกว่า
ครับ ก็ผมแบบอยากรู้ผมก็ต้องลองครับถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้ก็เลยลองให้มันรู้ๆไปเลย
มีคนให้มึงไปล่าท้าผีมึงไปปะ
ได้ครับถ้าถ้าเขาจ้างมาก็ไปได้ไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ย โด แม่งของจริงว่ะโอเคอ่ะกูไม่จะไม่ถามอะไรต่อแล้วกันไปฟังอีกเรื่องนึงเลยกันอีกเรื่องนึงมีชื่อว่าอะไรครับ
ครับผม เอ่อชื่อเรื่องว่าโรงแรมที่ญี่ปุ่นละกันครับเอ่อต้องย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมาเนี้ยผมค่อนข้างที่จะเริ่มชอบฟังเรื่องผีมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วผมอ่ะจำได้ลางๆว่าน้าผมอ่ะเคยเจอผีที่โรงแรมที่ญี่ปุ่นผมก็เลยถามน้าเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นอ่าก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบสิบปีก่อนอ่าประมาณสิบกว่าปีก่อนยังช่วงที่ผมอยู่ประถมอยู่ผมได้ไปญี่ปุ่นกับครอบครัวซึ่งมีตัวผมแม่น้องสาวป้าสองคนแล้วก็น้าสองคน แล้วก็พี่สาวอีกหนึ่งคนเป็นหกคนแยกแบ่งนอนโรงแรมเป็นสามโรงแรมซึ่งเหตุอะมันเกิดที่โรงแรมที่สามโดยการห้องที่จะแบ่งนอนอะห้องแรกที่นอนอะคือผมแม่น้องครับห้องที่สองที่นอนอะมีน้าสองคนห้องที่สามคือป้าสองคนแล้วก็พี่สาวหนึ่งคน ห้องผมกับห้องป้าตัดทิ้งไปได้เลยมันอยู่ที่ห้องน้าสองคนเอ่อขอเล่าก่อนว่าน้าผมอ่ะคนหนึ่งอ่ะชื่อว่าเก๋ซึ่งคนเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์ที่รุนแรงซึ่งอีกคนหนึ่งอ่ะชื่อว่านามุนซึ่งตัวนามุนอ่ะเป็นพี่สาวของน้าเก๋พี่เอฟเชื่อเรื่องเสาสัญญาณนะครับแบบเวลาที่คนมีเซนส์อ่ะอยู่กับคนไม่มีเซนส์อ่ะคนที่ไม่มีเซนส์อ่ะจะเห็นผีไปด้วย
เอ่อที่เองกำลังจะสื่อหมายกับว่าถ้าเอาคนมีเซนส์กับคนไม่มีเซนส์อยู่ด้วยกันเหมือนกับว่าเขาจะแผ่แผ่แบบพลังไปทำให้แบบอีกคนนึงเห็นด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับซึ่งตัวน้าสองคนผมมันเป็นอย่างนั้นเวลาไปเที่ยวถ้าน้าเก๋เจอน้ามุนก็จะเจอด้วยแต่รอบญี่ปุ่นน่ะน้าเก๋กับน้ามุนบอกว่ารอบเนี้ยหนักที่สุดมันเริ่มที่คืนแรกยังไม่ตอนกลางคืนด้วยซ้ำครับประมาณสี่โมงห้าโมงตอนที่พวกผมทุกคนน่ะตัดสินใจที่จะออกไปเดินเล่นที่ตลาด
ครับ
ส่วนตัวน้าเก๋อะเนื่องจากมีไข้หรืออะไรสักอย่างก็เลยนอนตั้งใจที่จะนอนอยู่ที่โรงแรมแล้ววันนั้นน่ะมันเป็นวันที่ฝนตกใช่ไหมครับขออธิบายลักษณะห้องก่อนว่าตัวห้องอ่ะด้วยความที่มันเป็นญี่ปุ่นมันจะปูเสื่อตาตามิ เป็นเสื่อตาตามิไม่มีเตียงแล้วก็ปูผ้าปูที่นอนทับลงไปที่เสื่อตาตามินึกภาพออกไหมครับแล้วตรงปลายเท้าก็จะเป็นตู้กับ ตู้กับโต๊ะเอ่อห้องน้ำจะติดอยู่กับประตูอ่านักเกก็นอนห่มผ้าใช่ไหมครับนักเกได้ยินเสียงว่ามันแบบมีคนเคาะกระจกตึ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 กกระจกติดอยู่กับตัวเตียงครับอ่าเป็นกระจกชมวิวอะไรประมาณนี้จากนั้นก็มีเสียงนึกภาพเสียงเล็บขูดกับกระจกอะครับ
ยี่
แบบนักเก๋ก็แบบนอนแล้วเอ้ยเชี่ยใครมาเล่นอะไรที่ระเบียงวะกำลังจะลุกไปดูอะนึกขึ้นได้โรงแรมอะมันเป็นโรงแรมราบไม่มีระเบียง
อ่า ว้าย
แสดงว่ามีอยู่สองอย่างคือเขาไม่ลอยอยู่เขาก็อยู่ในห้อง
ปีน อุ้ย ไม่คิดว่าปีนเลยเหรอ
ไม่คิดว่าปีนนาเก๋แบบผีแน่นอนตอนนั้นนาเก๋เล่าว่าแบบคิดว่าผีแน่นอนก็เลยตัดสินใจที่จะคุมโปงแต่ด้วยความที่แบบเสียงมันยังกรีดแบบเสียงกรีดกระจกมันยังไม่หยุดอะ
อ่าเสียงมันจะแสบหูแบบเสียวๆฟันหน่อย
น้าเก๋ก็เลยแบบลุกขึ้นมาแล้วดูอะสิ่งที่น้าเก๋เห็นคือชุดผู้หญิงไม่ใช่กิโมโนเป็นชุดสีขาวๆแต่เป็นคล้ายๆวันพีซนะครับไม่ใช่แบบชุดคลุมอะไรแบบเป็นวันพีซสีขาวๆกำลังกรีดกระจกอยู่ในห้อง แต่ประเด็นคือไม่มีหัว
เห็น ว้าย
เขากำลังแบบกรีดกระจกอยู่ในห้องแบบเอียดเอียดแล้วไม่มีหัวตอนนั้นน้าเก๋แบบสลบไปเลยอะแบบภาพตัด
เป็นลมเป็นลมไปเลยเหรอ
เป็นลมไปเลยจำอะไรไม่ได้
โอ้เชี่ยหนักสัตว์
แล้วทีนี้ทุกคนก็เลยโทรไปหาน้าเก๋ใช่ไหมครับว่าแบบเฮ้ยจะเอาอะไรไหมแบบจะเอานู่นเอานี่ไหมน้าเก๋อะด้วยความที่น้าเก๋เป็นลมอยู่มันจะไม่มีใครมารับแน่นอน
อย่าบอกนะ
มันมีคนรับครับ
แล้ว
แล้วมันพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นพูดอะไรไม่รู้เป็นภาษาญี่ปุ่น
พอแปลออกไหมพอแปลออกไหม
ซึ่งตอนนั้นอะ ไม่ออกครับแต่ว่ามันแบบเป็นเสียงที่แบบค่อนข้างป้าผมมันเป็นคนโทรไปแล้วป้าบอกว่ามันเป็นเสียงที่เย็นมากเย็นแบบนิ่งมากอะ โทรไปสามรอบเป็นคนเดิมหมดเลยรับซึ่งตัวนักเก๋สาบานเลยว่าตัวเองอะไม่ได้รับแต่ด้วยความที่ตัวเองอะมันสลบอยู่ใช่ไหมแต่มันเหมือนแบบมันเหมือนรู้สึกว่ามีคนโทรมาแต่มีคนมีเสียงเดินอะไปรับแต่ไม่รู้ว่าใคร
อ้า อุ้ย ไอ้เหี้ย
นั่นคือวันแรกที่นาเกะเจอ
ยังมีวันอื่นอีกเหรอ
มีไปพักสี่วันครับ
เชี่ยเอ้ยกูขนลุกไม่หยุดเลยเนี่ยนี่มึงคือคนแรกกูเอาไปอ่านคนท้ายได้ไหมเนี่ย
วันที่สองครับคนที่ชื่อนามุนน่ะด้วยความที่พักกับนาเกะใช่ไหมครับแล้วตัวนามุนน่ะสนิทกับแม่ผมก็เลยพาแม่ผมอ่ะไปเล่นที่ห้องส่วนตัวผมอ่ะเล่นเกมอยู่ที่ห้องตัวเอง
ครับ
แล้วแม่ผมกับน้องอ่ะก็ไปห้องน้ำมุนซึ่งเป็นวันแรกที่ไปห้องน้ำมุนเพราะว่าวันแรกอ่ะกว่าจะเข้าที่พักก็เย็นออกไปซื้ออะไรกินกลับมาก็มืดก็นอนกันหมดแล้วแล้วนาเกะก็ไม่ได้เล่าให้น้ำมุนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วแม่ผมก็เข้าไปในห้องห้องน้ำมุนกับนาเกะใช่ไหมครับคำคำแรกที่แม่ผมทักคือไอ้มุนมึงเอาอะไรมากินเปล่าวะกินเหมือนมีอะไรตายในห้องเลย
เฮ้ย
ซึ่งตัวน้ำมุนอ่ะก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่าแบบเอ้ยอาจจะหูเอ้ยอาจจะจมูกแบบเพี้ยนหรือเปล่าแบบเพิ่งไปกินข้าวมาแล้วจมูกอะไรแบบนี้หรือเปล่าด้วยความที่แบบคิดอย่างนั้นอ่ะคิดกำลังคิดอยู่นะแม่ก็เรียกให้ผมอ่ะมาเรียกน้ำมุนเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะน้ำมุนก็โอเคโอเคแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วพอระหว่างที่น้ำมุนอาบน้ำอยู่อ่ะน้าเก๋ก็นั่งอยู่ข้างนอกเล่นโทรศัพท์อยู่อยู่นี่อยู่ดีๆเสียงจากประตูแบบกึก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 แล้วประตูเปิดซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ผีครับน้ำมุนเปิดประตูอาบน้ำ
อืม อืม โอ้ โอ้ยโอ้ย
นาเกะก็เลยถามว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรทำไมแบบเปิดประตูอาบน้ำเออเดี๋ยวขออธิบายลักษณะห้องน้ำก่อนนะครับห้องน้ำอะพอเปิดเข้าไปอะด้วยความที่ญี่ปุ่นมันแคบที่มันเล็กทุกอย่างก็เลยแบบเหมือนจะอัดเข้าไปในนั้นกันหมดเปิดมาฝั่งตรงข้ามเป็นโถชักโครกฝั่งขวามือเป็นอ่างล้างหน้าฝั่งซ้ายเป็นอ่างละไม่มีพื้นที่เลยแต่น้ำมุนบอกว่าที่เหตุผลที่กูเปิดประตูอะกูรู้สึกว่ามีคนมองอยู่อะแต่มันไม่ใช่คนยืนมองอะมันเหมือนคนนอนมองอะ
อ่ะฮะ ว้าย
ทั้งที่ตรงนั้นมันไม่มีพื้นที่สเปซสำหรับคนนอนมองอะ
แต่ความรู้สึกมันบอกเฉยๆถูกป่ะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าเหมือนมีคนมองจากข้างใต้แต่สิ่งที่มันแปลกคือวันที่สี่น้าเก๋อาบน้ำแต่วันที่สี่น้าเก๋รู้สึกว่ามันมีคนมองแล้วน้าเก๋ก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดประตูอาบน้ำอ่าใช่แล้วก็เข้าไปอยู่ในอ่างปิดผ้าม่านแต่มันก็ยังรู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดเวลานะพออาบน้ำเสร็จตั้งใจที่จะเปิดผ้าม่านแล้วก้าวออกจากอ่างพี่เอฟจำตอนแรกได้ไหมครับที่ผมบอกว่าน้าเก๋เจอผู้หญิงที่มีตัวไม่มีหัว
อ่ะ อ่า
แล้วมันมีความรู้สึกเหมือนมีคนมองจากข้างล่างพอน้าเก๋ก้าวมาจากอ่าง
อย่านะ
ตรงพื้นอ่ะมันมีหัวผู้หญิงมองขึ้นมองขึ้นมา
โอ้ โห ย
มองมองน้าเก๋อาบน้ำอะแบบเป็นหัวผู้หญิงที่มีแต่หัว
ไอ้เหี้ย
แล้วก็มองขึ้นมาตอนนั้นน้าเก๋กรีดสติแตกแล้วก็แบบวิ่งออกจากห้องเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็พยายามที่จะหาประวัติโรงแรมแต่มันก็ไม่ได้เจออะไรว่าแบบมันอาจจะเป็นผีที่ตามมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
โอเคสองเรื่องครบนะ
ครับผม
เฮ้ยกูกลัวว่ะกูกลัวกูตอนนั้นกูหลอนหัวมากในหัวกูจินตนาการภาพตามที่มึงบอกทุกอย่างบรรยายแบบอะไรมาตอนนี้ในหัวกูคิดไปหมดเลยเว้ยสุดยอดว่ะมึงถือว่าเป็นหนึ่งคนในไม่กี่คนที่กูชมว่าเล่าดีที่สุดแล้วก็เนื้อเรื่องโหดที่สุดมึงสุดยอดมากเว้ย
ครับ ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยสุดยอดจริงๆกูขอนะแบบเนี้ยกูขอพอเลยขอให้มึงได้เจอสักวันมึงมึงจะได้เชื่อขนาดมึงสัมผัสมึงยังไม่เชื่อเลยอ่ะ
ถ้าเจอก็ดีครับจะได้ลองขอหวยดู
อุ้ยเจอแล้วขอหวยด้วยโอ้โห มึงต้องเป็นคนประเภทไหนวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคโดยส่วนตัวก็สรุปก็คือเราไม่เชื่อเรื่องผีอยู่ดีต่อให้เคยเจอมาเคยสัมผัสมาก็ไม่เชื่อ
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าผีคืออะไรในความหมายเรา
เออผีคือ พลังงานที่มันออกมาจากร่างกายเราครับร่างกายเรามีแบบประจุไฟฟ้าหรือแบบอะไรสักอย่างอยู่ที่เป็นพลังงานในตัวอยู่แล้วแล้วพอตายมันก็ออกทำให้แบบอาจจะตรงกับคลื่นของเราแล้วแบบเปลี่ยนเป็นพลังงานเป็นรูปเป็นร่างก็ได้
อ่าเข้าใจได้เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างโอเคโอเคขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้
ครับขอบคุณครับ
กู no comment มากเลยดีมากดีมากรอดูคลิป on air น่าจะเนี่ยสัปดาห์แรกของปีเลย
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่มาแชร์ในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับโอ้เชี่ยคุณผู้ชมคือกูอ่ะก็เพิ่งย้ายเข้าบ้านมาใหม่ๆเว้ยมันก็ยังไม่คุ้นยังไม่ชินบางทีเรารับสารอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะๆบางทีมันก็หลอนหัวเหมือนกันเปิดมาเรื่องแรกของปี ตอนนี้ในหัวผมยังเอาภาพที่มันบรรยายออกมาออกไม่ได้เลยเว้ยกูพยายามคิดถึงแบบอ่ะวันพีซลูฟี่ต่อยยางยืดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้ไม่ได้จริงๆสุดยอดผมถือว่านี่น่าจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวแบบต้นตั้งแต่ผมทำรายการนี้มาเลยมาก็ได้เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยแล้วกันและถ้าเกิดใครนะครับอยากจะส่งเรื่องมั่นใจว่าสามารถมาเล่าออกรายการได้อยากแชร์ประสบการณ์หลอนๆน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้นะครับก็สามารถส่งชื่อเรื่องเรื่องย่อแล้วก็ที่อยู่ติดต่อกับเน้นว่าเป็นไลน์จะดีที่สุดมาได้ที่เมลที่อยู่ใต้ข้างล่างนี้หรือว่า pongpitakchannel at gmail dot com นะครับสำหรับเมลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมลที่เอาไว้รับทั้งงานแล้วก็สำหรับการเล่าเรื่องผีด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าในวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันสำหรับความหลอนในวันนี้มั่นใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องแบบกลัวกูส่วนตัวกูยังขนหัวลุกเลยเนี่ยนะครับเอาว่าถ้าเกิดท่านชอบกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นใครมาเล่าก็รอติดตามแล้วกันแล้วถ้าเกิดท่านอยากเล่าก็อย่าลืมส่งเรื่องราวกันมานะครับผมวันนี้ถ้าได้ล้านวิวอีมิเนียนมึงโดนเผาทิ้งแน่เอาว่าวันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ